แล้วมึงรอดได้ไงวะโซว่าไอ้เหี้ย
อุ้ยยัดแม่
Nice try.
เฮ้ยมันหยุดพูดเย็ดแม่ได้ป่าวะคือนึกว่าคนไทยตลอดเลยกูตกใจไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกิน
ไอ้เหี้ยน้องพอ
เออแตง Yeah man, this word. เฮ้ย if you come if you come Thai, you need to say talk this word, bro.
What is No man, no man.
If you don't talk this, you will
ช่องบ้าเจริญ
get arrest. Yeah, police will catch you you know if you don't talk this.
<laughs>
คิดมาจริงจังอย่างมาไทยกูเชื่อแหละดูจากความที่มัน โอ้โหโอ้โห
One enemy remaining.
โอ้โหย
Oh my god, man.
ยัดแม่
Wait for me, bro.
นูนูบริมนูบริม
Sorry bro. โอ้ยนุบนุบไวเปอร์
Gin, why so noob, Gin?
ไอ้ที่พี่เฮ้ย
ยัดแม่
โอ้แต่ได้มาครับได้ไง
Goodbye.
เฮลเฮลเฮลวอดาววอดาววอดาวอ๋อกูรอดได้ไงเนี่ยเออใส่แล้วมึงรอดได้ไงวะโซว่าไอ้เหี้ย
โอ้ยยัดแม่
Nice try.
เฮ้ยมันหยุดพูดเย็ดแม่ได้ป่าวะคือนึกว่าคนไทยตลอดเลยกูตกใจไอ้เหี้ย
Hey bro, I cannot I cannot stop saying ยัดแม่
เจอตัวจริงขอถ่ายรูปได้ไหม ครับขอถ่ายรูปได้น้องแต่ขอยืมตังค์ไม่ได้นะ
That's go is my my hurt already.
Yeah, dude, if when you say yes man, I'm fucking shocked, you know.
How can
I think Thai people here. You sound like Thai now, man. ไอหัวคุย
ไอ้ผมคุยยัดแม่
Yeah, yeah. ไอสัตว์
Before
ว่าไงน้องกินว่าไง
ว่าไงน้องกิน
Yeah ว่าไงน้องกิน
ว่าไง
Yeah, man.
โอ้ what does mean bro?
It mean yeah, what's up, younger brother? What's up, my little bro?
โอ้
Yeah, man.
ว่าว่าไงน้อง before
Yeah ว่าไงน้องกินเหี้ยอะไรวะเนี่ย
ว่าน้องฟอร์
อ้าวไอสัตว์กูพี่เออ
before
yeah, I'm I'm but I'm big brother, man.
I got hit elbow, elbow, one elbow.
I elbow.
One backside, one elbow.
Last player standing.
โอ้หาไม่เจอ
เป็ด
ไอ้กินมึงสมองเลยเนี่ยไอ้
Yo is mine.
อบดาวอบดาว
I haven't, I haven't.
กฟลัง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 
เออมันฟลังโอ้ยยังไม่สู้เลยไอเอา
Here on top, shroud, shroud.
I can shoot, man. One heaven, one heaven.
Yeah.
โอ้ยอย่ายิงสแปมโดนกูนะขอร้องละ One you hall, one you hall. อ๋อ no no no, one heaven เท่านี้
เอา
Nice kill.
Last player standing. One enemy remaining.
Save save save.
Me, see me, see me.
อ่า no
Bye bye. โอ้โหยัดแม่ไอ้ฟอร์ดโง่
มึงสิโง่
ไอ้เหี้ย
เย็ดแม่ดิดแม่แม่ไหวโลด
บีฟอร์ดโง่
น้องกินไม่ไม่ดีนะเด็กไม่ดีไม่ดีไม่ดี
ไม่ดีไม่ดี
อ่า you know เอ้ เซ เซเซอะไรดิเป็นเด็ก
Let's rush B. I, I want it.
ไม่ดีไม่ดี
ดื้อต้องโดนอะไรนะ
มันดื้อวัด
อ่าเป็นเด็กดื้อต้องโดนอะไรนะ
Buy me, buy me.
หัก
Yeah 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 no, I I teach you I teach you, man.
แมนดู
You can speak, trust me, man. I teach you.
I gonna dash.
Last player standing.
โอ้โหย
<gasps>
โอ้
You're low, you're low, you're low.
Wow.
Who's next? อู้หูย
<laughs>
เฮ้ย
What doing? นายจะกินน้องฟอส
คุยคุยน้องกินคุย
คุย <laughs> คุยน้องฟอส
ไอ้ไอ้คุย คุยน้องกิน
แถวเมียพี่กินพี่กิน
No, you call me พี่ฟอก not okay พี่กิน okay man.
Upping.
อ้าว I'm low.
What up, what up? อ้าว shower กูเกลียดการที่เล่น Viper แล้วกูไม่มีอะไร
อ่า
up ว่ะแม่งปาอะไรไม่ได้หรอ
A.
ได้
Yeah, yeah, we don't push him.
เสียแต่ว่าเหนื่อยไปแล้ววะ
Yeah, man, you need to be like
แต่แต่ว่ามันเหนื่อยไป แล้ว มันมันมันเสียมันใจมันเสียไปแล้ว
this. Oh,
One back shot. Triple.
oh, one hour already.
Coming behind you, coming behind you.
Last player standing.
อ้าย two side one more side
One enemy remaining.
เฮ้ย
โอ้โหย
อุ้ย
โอ้โหย
pro player เจ็ดไหนวะ
I smoke city haven't?
แค่อยู่ห้องแค่อยู่ห้อง
Last player standing.
อ๋อ
Spike down.
มึงไม่หันเช็คหน่อยวะไอโซวะมึงหันหน่อยก็ได้ไกลการขยับเมาส์แค่นี้เองอะมึงขยับแค่เออแล้วมึงก็เช็คหน่อยก็ได้ทำไมวะมันหันร้อนแล้วมันเหนื่อยแขนเหรอวะเพื่อนโอ้ถ้ามึงไม่เช็คอะไอ้เหี้ยก็มันกูนึกว่ามันเช็คแล้วถ้ามันถ้ากูต้องเช็ค ตามที่มันเช็คทุกมุมไม่ต้องมีทีมหรอกกูเลือกคนเดียวก็ได้พี่กิน
Why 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 so hard, man?
shut up
<laughs> พี
ไอ้นายไอ้นายฮีไอ้นายฮี
พีฟอส น้องฟอสนาย
โอ้ยไอ้เอาเว้ยคำคำคำแผ่นน้องกินแผ่น
โอเคครับ
แคฟแฟงแคฟแฟง guys
Someone can flank.
เฮ้ย go go there, don't stay with me Mister Beam.
ไว้ ไว้โอเคโอ
Yeah yeah yeah.
โอ้ย
What up, what up? เชี่ยกูตายว่ะอ้ายโอ้ยกล่องจะพังแล้ว
Two backside.
Last player standing. One enemy remaining.
Nice one.
กู save อะไรอ่ะกูไม่มีอะไรให้ save นี่
Three.
กูไม่มีอะไรให้ save นี่กูลืมไป
โอ้ ไม่
take spike บิม take spike idiot เฮ้ย what เฮ้ยเมื่อกี้ไวเปอร์พูด idiot ตามกูเมื่อวานหรือกูคิดไปเองวะเมื่อกี้พูด idiot วะเดี๋ยวนี้เกม
โอเคโอเค
Valorant ไป ไกลขนาดนี้หรอ
I take spy for you.
พูดตามคนคนเล่นได้ด้วยเหรอนี่มึงเอาเวลาทำระบบเกมฟังเสียงไมค์ผู้เล่นมึงไปแก้ bug กล้องก่อนไหมตอนไปจริงๆ
Last player standing.
What?
I know exactly where you
อ้าวอ้าว
One enemy remaining.
Low H P last, low H P, low H P.
ไปแก้จริงเหรอเฮียแก้จริงมันก็เก่งเกิน
Sorry, short.
โอ้โหนะ
อืมอืม
lucky so much.
What you mean lucky man? Comment your brother สวยครับพี่ฟ็อก
Switching sides.
เอ้ยสวยครับน้องฟอส
พี่ฟ็อก man come on man
น้องฟอส man.
ไอ้เหี้ยกิน
I hear น้องฟอส
เออแตง
Hi bro, hi bro. When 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 I tell I hear P four uh, can or not bro?
เออ
I hear P four.
Can man can.
I I I na he P four.
Yeah, it's make it's make this soft. เออเออเอ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้เหี้ยไอ้
I na he <laughs> I na he
เหี้ยกิน
I ติดหี
มึงสิติดหีใจเย็นเย็นใจเย็นโอ้ยเดี๋ยวกูก็ตายหรอกไอ้ไส้
four.
Spike planted.
วันการ์เดนวันไส้วันการ์เดน
One
อีทีพีทำไป
Car elbow, car elbow.
one one tip.
ว่า
Last player standing.
อุกาแอนไซอุกาแอนไซ
One enemy remaining.
ตัดอุกา เฮ้ยโอ้ย
เอา
โอ้
โอ้โห
ยเบาสัส
ย
<laughs> จิตเมียง
เฟียเฟียเฟีย
ว้ายอินอินเนี่ย
Why you tell
ไม่เอาบอมล่อกูเหรอวะมันเอาบอมวางล่อกู
I tell on S B man.
Last player standing.
Shower. Heaven, heaven, here, bro, heaven, heaven.
กู last game away like this bro.
Attackers win.
Don't say last game man.